สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจนะครับ ตอนนี้ก็ได้ของกินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันย่างกลับหม่องนั่งแล้วบัดนี้ อู้ ทราย หาดทรายขาวสวยนะครับ บ่มีขยะเลย เทศบาลเขาดูแลดีขนาดนะครับพี่น้อง <laughs> สาดลมก็พัดวือๆ อยู่หั่น คนก็นอนนะครับ มานอนเล่นชายหาด แม่นแล้วมันลมเย็นนะครับ ยุงก็บ่มีพี่น้อง เฮ็ดหยังน้ออาจารย์ตั๋นเฮา มาแล้ว มาแล้ว ของกินมาแล้ว <laughs> ย่างเบิดคืนละคืนนี้ <laughs> โอ้ย นะครับ ลูกชิ้นสอง บ่นึกว่ามันสิได้สองถ้วยเด้นี่
คือหยังอะ
ลูกชิ้น อยากมานั่งทะเลแล้วคิดอยากกินลูกชิ้น มันเป็นฟีลมันไง ลูกชิ้นได้ตั้งบักสอง โอ้ย เจ้านี่ดี เขาทอดใส่ใบเตยพร้อมพี่น้อง ลูกชิ้นทอดใส่ใบเตย ผักเขาก็ให้มาจุกๆ เด้อพี่น้อง ไผมาพัทยานะครับ ก็ไปอุดหนุนแม่เราได้นะครับ รู้สึกแม่เราจะเป็นคนไทยนะ
ซื้อมาหลาย
ซื้อมากะว่าอิ่มกันเลยติอ้าย
ฮะ
กะว่าเฮาอิ่มกันเลยเด้
อิ่มแล้วถ่าอิ่มใหม่
<laughs> ยังว่ากินเบิดคืนคืนนี่นะครับ อยู่กันสองคนนะครับ อันบ่มีไผมานำ เฮ้ย น้ำจิ้มเขาหอมอ่ะ น้ำจิ้มคือหอมกระเทียมเจียวออกมาเลยอ่ะ หอม หอมกลิ่นน้ำจิ้มแบบเลิศมาก ประทับใจ โอ้ ไปที่นี่ซิม อันนี้ก็ถุงขยะ อุ้ย น้ำจิ้มกลิ่นหอมมาก สุดยอดเลย
จิ้มขาดเข้มแล้วใส่น้ำทะเล
<laughs> เออ แม่นอยู่ ไม่ขาด เลิศ แซ่บ พี่น้องแซ่บ บ่เคยกินลูกชิ้นที่หอม และแซ่บขนาดนี้มาก่อน อาจารย์ตั๋นรีวิวบัดนี้ เป็นใด
บ่เค็มเกินไป แล้วก็บ่เผ็ดเกินไป บ่กินดีกว่า
เอ้า
<laughs> ว่าไม่ออเลนแซ่บ
<laughs> กินกระเทียมเจียวคือนำมาเลยอะ แล้วแบบไม่เคยกินแบบนี้อะ ในงานก็ตาม ไม่เคย อุ๊ย พี่น้อง เลิศ มาอีกกินแน่
เข้าปากรสชาติแรก พี่น้องสิคิดฮอดว่ามันกินขนมจีบ
เออ แม่นอยู่ขนมจีบ
ความรู้สึกแรก แรกแบบยึดเข้าปากแตะแตะลิ้นใส่แรกเลย แล้วก็สิมันน่าสิตามมาโดยกลิ่นรสชาติของลูกชิ้นตามมา
แม่น ขนมจีบมันก็ใส่กระเทียมเจียวอะ มานั่งจอยแบบไม่มีแอลกอฮอล์ ถือเป็นการฉลองวันเกิดนะครับ
แม่มันเกิดไปเลย
เกิดมื้อนี้
แล้วบ่ ไว้อวยพรกันจ้ะ
<laughs>
ครบอายุเท่าไหร่ปีนี้
ปีนี้ 19
โอ้ โอเค ในวันเกิดนี่ก็ขออำนวยอวยชัย อำนวยอวยพรให้ฟลุ๊ค ขวัญใจนะครับ สุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขที่มั่นเสมอมันคือเก่า ร่ำรวยเงินทอง ประสบความสำเร็จในชีวิต มีแต่ความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีมาต้อนตลอดปีตลอดไป สา
สาธุ สมพร สมปรารถนา
นั่งประจำวัด
<laughs> สมพรจักอัน อ้ายก็เทศน์ไปติ
นะ
เทศน์แหล่แหม
แต่ประเทศก็แหล่เนาะ ออกคนละแหล่
มันคนละแหล่ อันนั้นมันแหล่ปี้ปี้ อันนี้มันแหล่ แหล่หยังนะ แหล่อีสาน เออ แหล่อีสาน
มักฟัง มักหา มักร้อง
แต่ก่อนแหล่ได้อยู่เดะ ผุสดีลงมาเกิด เดี๋ยวนี้ลืมมิดจัด
อันนั้นน่ะบ่ อิหยังวะ
กันทศพรแหม
อืม กันแรก
แม่น พระอินทาเจ็ดชื่อไล่ได้พู้นเดะ แต่ก่อน เจ็ดชื่อมีชื่อหยังแหน่ไล่ปึ๊ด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 ไป
ทางงดงามลับเลิศวิไลวลัยเยี่ยม เชิญฟังเรื่องมหาเวสชาดก ฉันสิบรรยายนี้ยกแยกอีสานจะสอน เป็นทำนองอีสานแหล่กระแสเสียงสันติฝากเป็นเอกลักษณ์ไว้ผู้ฟังได้เห็นต่อ โอ้ย โอ้ย
<chuckles>
อุ้ย น่าสิเอาลำโพงจูนมา
เออวงน้อยมันต่อแล้วแหละ
แม่น มักเรื่องลีลาวดี เศร้า ว่าลีลาวดีลาเรวัตสิอันนี้
บ่เคยได้ฟัง
สิตรอมใจตายไหม ม่วนม่วนไปฟังของพระมหาธนากรเพิ่นเว้าไว้ม่วนม่วน หลวงพี่เอ๋ยคิดว่าในชาตินี้เราได้ร่วมเพียงวาจาหลวงพี่เอ๋ย ลาวดีสิขอลาบ่อยู่ยืนไปได้ สมหัวใจดิฉันแล้วแนวใดใดให้แจ่มแจ้งแถมรอยยิ้มฝากไว้อาลัยล้นเลือนประมาณนี้ มนต์ทำท่านหาฉันบาง ได้เอาข่าวของนางไปบอกญาติทั้งบ้านแน่ ต่อจากนี้กะสินอนบ่ฟื้นนอนบ่ตื่นมึนตา อันกายาอินทรีย์กายเสื่อมสลายลงแล้ว ประมาณยาวอยู่
อืม อั่น บ่เคยฟังจริงจัง ลีลาวดี เรวตะเคยฟังตัดเป็นตอนตอนแหม
ม่วนเด้ ม่วนม่วน ม่วน
รู้แต่ว่าในเนื้อเรื่องมัน อั่น ลีลาวดีนี่ไปมักพระเรวัตซั้นดอกเดะ
อืม คือตอนแรกเรวัตยังไม่ได้บวชฮักกันแต่ว่าสองหนุ่มสาวนี่มันคนละวรรณะกัน
โอ้ เอ้ามันมาจากอินเดีย
มันเป็นนิทานมาจากอินเดีย
วรรณะพราหมณ์ วรรณะอั่น
แม่น
กษัตริย์เนาะ
เออ มันก็เลยมักกันบ่ได้
อืม แต่ว่าผู้หญิงก็บ่ยอมคือกัน อั่น สิเอาผู้ชายให้ได้ ผู้ชายก็หนีบวชญ้อนว่าได้รักจั่งซี้บ่
มีบวชแม่นต้องไปฟัง ก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียโดยตรงหลายเดะ หลายแรง
หนังตะลุงไทยกับอินเดียนะ มันมาแต่หนัง อั่น ละครเงาแหม หนังตะลุง มาประพัฒนาเป็นประโมไทยอีก ประโมไทยบ้านเรา
เมืองไทยเราก็สิเสียหมดล่ะ
เหลือน้อย แต่ก่อนนี่หนองเรือเนาะ ขอนแก่นเนาะ
ปลัดตื้อ ปลัดตื้อ
<laughs> แม่ใหญ่ยงเด้อ ตัวท็อป <laughs> เล่นคือ แต่ว่าก่อนหนังตะลุง อันที่ว่ามันดังใน TikTok แหม อั่น อ้ายเคยได้ยินบ่
หนังเพลงไทยเหรอ
เป็นจั่งนั้นจั่งนี้แหม
ฮะ
อั่น ของเสียงอีสานน่ะแหม
อ๋อ ยองยอกะละแมนยองยอ
แม่น
ม่วนเดะ ม่วนแต่ยังมักเลย อ้ายอยากร้องได้อยู่
มีกลอนเต็มอยู่เดะ
บ่
แม่น อ้ายสิเอาบ่ล่ะส่งไปในแชต
เอา
กลอนเต็มมีอยู่ มันเป็นของหมอลำสุภาพ
อืม
หมอลำสุภาพ เลาฉายาอิหยังวะ สุภาพอิหยังจักอย่าง ดาวดวงเด่นบ่ แม่นบ่ หมอลำสุภาพดาวดวงเด่น เออ แม่นแม่นแม่นดาวดวงเด่น
กินแล้วเราก็สิย่างชายหาด ย่างแล้วเราสิมากินต่อ
<laughs>
แล้วก็สิย่าง
เอ้า ไปแล้ว
จนว่าสิแจ้งครับพี่น้อง
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้
วาด
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โดนโดนเข้ามาชายหาด เราต้องเล่น
<laughs> ต้องขีดทรายว่าติ
ย้อนวันวานนี่คือ ระวังหมาเด้อ
<laughs> ระวังมันอยู่
เจ้ามาแล้ว